เปิดพี่น้อง ผีบ้าได้กบครับ ดูครับความใหญ่ครับพี่น้องครับ หูสะท้อนครับโอ้หัวหน้าพอได้เอาออกมาแล้วครับพี่น้องครับได้รัง ตอนนี้มิ้มได้เอาต้นร้อยแม่แล้ว กี่แม่ครับ 4-5 แม่แล้วนะครับนับไปเลยครับวันนี้ครับ
ไว้
อู้ ไปหน่อย ไปแล้วครับต้นร้อยแม่ โดนจมูกครับ หูครับนี่ครับหูตึงๆบวมๆขึ้นมาแล้วครับผมนี่ได้ตรงคิ้วนะครับ สวัสดีพี่น้องท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับวันนี้ก็ มาตามล่ามิ้มนะครับบอกตามตรงเลย เพราะว่าผึ้งหาไม่ได้แล้วครับมากับพรานต้นสายฮาเช่นเคยนะครับฉายาต้นร้อยแม่ครับรังไหนรังนั้นก็มาเจอแล้วอยู่ข้างหลังนี่ครับหนึ่งรังนะครับ แต่ได้รังแรกมาแล้วแหละแต่ว่ายังลืมถ่ายนะครับไม่ได้ถ่ายนะครับพอมุ่นเข้าไปกลัวมันมีหมามุ้ยนะครับเอามารังเล็กๆนะครับเดี๋ยวไปดูรังนี้กันแล้วก็ไปเรื่อยๆครับวันนี้เราจะได้มิ้มกี่รังนะครับใครสั่งไว้ก็อดทนอดใจรอหน่อยได้กินแน่นอนนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้กินครับพี่น้องครับ <laughs> เช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ ส่วนใครอยากพูดคุยกับพรานต้นก็แอดไปได้ครับพรานต้น Facebook นะครับขึ้นตรงนี้เลยครับพรานต้น Facebook แล้วก็หนุ่มบ้านโคก Facebook ตรงนี้ ได้หมดนะครับแอดไปได้เลยครับไปครับพี่น้องครับ อยู่ในนั้นนะครับมิ้มรังแรกของเรา ในคลิปนี้นะครับ เข้าไปไม่ได้ หัวน้ำปิดไม่มิดครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับขาวๆนั่นนะครับมอด บักยางคักเลยครับพี่น้องครับ ได้แบบซี่ถูกหางนี่สุดยอดไปเลยครับสวดจุ่มกุ้มพี่น้องเอ้ย ว้าย จวดจวดครับจวดจวด เดี๋ยวตัดแป๊บหนึ่งด้วยครับ จัดไปครับ
โอเคครับ มันกัดตัว ตอนนี้พี่หนุ่มกำลังจะเอาออกมานะครับ คอยดูครับจะเป็นยังไง
เอาอะไรออกครับ
ออกได้ไหมครับ โอ้ เหลียวเข้าไปขาวๆเลยครับ มาแล้วมาแล้ว น้ำผึ้งมาแล้ว
มาแล้วรถซื้อของเก่า
รถซื้อของเขา เนี่ยโอ้สวยๆเลยครับ
เปิดพี่น้อง
ป๊าดติทู
เอาถือเอาไปแย่งข้างล่าง ออกไปข้างนอกเลย ถือไปเลยครับ ทิ้งไว้ก็ได้พายได้ไหมครับพายไปน้ำท่วมไหมครับ
<laughs> นี่ครับ มาแล้วครับ เขาใหญ่ <laughs> แล้ว
โอ้ไม่ขีดหลังวะ
มาแล้วครับ
ไม่กูดังนี่
โอ้หนักเกินไป
พี่น้องครับเห็นบ่ครับ ขาวอักลากครับ เอาเท่ปะ
กัดเลยครับ
โอ้กัดบ่ได้ครับส่งลูกค้าครับ ตอดด้วยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวตัวออกนะครับเดี๋ยวดูหัวน้ำกับรังกันครับขาวจั๊วจั๊วนางฟ้าเลยนะครับ
<laughs> นางฟ้า
โอ้ฟ้าอยู่ฟ้าอยู่นี่ครับ
ฟ้าฟ้า
ฟ้าครับโอ้ยอย่าดึงมันครับเอากรรไกรตัด นี่ครับพี่น้องครับ น้ำงามมากนะครับ ครับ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  นั่นครับ <laughs> ต้นร้อยแม่ครับเริ่มจะเอาแม่แรกแล้วนะครับ สวยจริงๆครับ ดูคนติดน้ำครับพี่น้อง
โอ้ โห
โอ้น้ำเล็บแมวครับ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวลุยแถวนี้ครับเจอไปแล้ว2รังครับพี่น้องครับกอไผ่แถวนี้นะครับ
โอ้นี่ก็มี
กอนี้มีหรือเปล่าเดี๋ยว ลากยาวไปดูเลยนะครับ คักคัก มีคักคัก มีคักคัก มีบ่ครับ โอ้คือบ่มีวะ มุดมาตรงนี้ครับพี่น้องครับผีบ้าได้กบครับ
ก็ไม่
โอ้ได้กบครับเป็นไปได้ครับตะคุบทันด้วยครับพันต้นนี่ครับ
<laughs> โอ้ย มีเรียกหรือเปล่าครับ
ดูครับดูครับ โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปไปลงเฟซนะครับผีบ้าได้กบครับ <laughs> ได้กบเฉยเลยครับ <laughs> ไปครับมิ้มอยู่นี่นะครับเดี๋ยวจัดมิ้มรังนี้นะครับไปครับพี่น้อง เราจะไม่เอานะครับกบนะครับเราจะปล่อยนะครับฝนตกก่อนเราค่อยจะมาเอานะครับ
<laughs>
<laughs> เราจะปล่อยไปนะครับ
ไปแล้วครับ ไปครับมันๆครับถึกเลข
ไปแล้วนะครับ ไปครับพี่น้อง เอามิ้มครับ ปล่อยกบไปแล้วครับพี่น้องครับ ผีบ้าได้กบ มีมิ้มอยู่ในนี้นะครับรังเบ้อเร่อเลยนะครับกลางจอนั่นนะครับ อย่างใหญ่เลยครับ เดี๋ยวลุ้นหัวน้ำกันครับ นั่นนะครับ เดี๋ยวงัดออกมากับพรานต้นนะครับอู้รังใหญ่จริงๆครับ แต่กลัวหัวน้ำมันจะแตกมากเลยครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ ตอนนี้กำลังถางนะพี่น้องครับ ต้นร้อยแม่กำลังถางนะครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวคอยดูครับ เอายากนะครับมิ้มนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันอาจจะหาง่ายแต่ว่ามันเอายากครับอยู่ในกอไผ่แบบนี้ยิ่งถ้าเกิดกอเป็นหนามนี่โอ้ยเป็นชั่วโมงครับ
หังบักใหญ่ครับ
โอ้รังใหญ่จริงๆครับโอ้อย่าดึงแห้งครับอย่าดึงแห้งอย่าดึงแห้งอย่าดึงแห้งตัดเอาตัดเอา เดี๋ยวก้อนหัวน้ำสิแตกครับ โอ้มีขนาดรังที่ใหญ่นะครับแต่ไอตัวนี้เห็นไหมครับกลางจอครับ โอ้ไอตัวสำคัญครับมันจะไข่ใส่รังนะครับ แล้วก็มีตัวหนอนกินครับพี่น้องครับ ใหญ่มากครับเอายากครับ ถางอีกครับ
โอ้เดี๋ยววะ
<laughs> ตอนนี้มิ้มได้เอาต้นร้อยแม่แล้ว กี่แม่ครับ 4-5 แม่แล้วนะครับนับไปเลยครับวันนี้ครับ
ไว้
อู้ ไปหน่อย ไปแล้วครับต้นร้อยแม่
มันกินกับต้นเหรอ
เหมือนครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
โอ้ต้นหูก็บวมครับ
ต้นร้อยแม่น่าจะได้สัก10แล้วนะครับตอนนี้นะครับ โอ้โหดูจริงๆครับมิมช่วงนี้ครับโอ้หูบวมคักๆโอ้มันตามไปอยู่ครับพันต้นครับ จริงครับ มันตอมหัวอยู่นะครับ เอาออกมาแล้วครับพี่น้องครับดูความใหญ่ครับ โอ้ถึงกับต้องแบกนะครับ ใหญ่จริงๆครับ สุดยอดไหนถือออกมาหน่อยครับพันต้นครับ พันต้นได้เกือบ10เลยนะครับรังนี้นะครับนั่น เอาแล้วไปเลยเอามืออีกแล้วเอา
ไหนเอาใส่ไปคนไหน เดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
จับไปกิน
เอาฟันใส่ให้พานต้นก่อนนะครับ มิ้มจ้องจะเอาอย่างเดียวเลยนะครับ
คุณผมทำหมดเลย
สมฉายาเขาจริงๆครับ
เฮ้ย
ดุมากครับช่วงนี้ครับ
นี่ทางนี้นะแม่ตั้งอยู่
บอกตามตรงเลยนะครับ ทุกรังครับ
โอ้
พานต้นครับ ดูครับความใหญ่ครับพี่น้องครับ ป๊อด หัวน้ำอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมี กิ่งไผ่นะครับทับมันอยู่นะครับก็ได้อีกรังแล้วครับวันนี้นะครับเราจะไม่เอารังนะครับเราจะมัดไว้ เผื่อได้อีกรอบนึงนะครับจะตัดไปเฉพาะหัวน้ำครับพี่น้องครับ จัดไปครับสวยงามครับ ตอนนี้มัดรังแล้วนะครับใช้เครือไม้นะครับวัสดุธรรมชาติดีที่สุดครับพี่น้องครับ เราก็จะไปไว้ใกล้ๆแถบโอ้
มาเดี๋ยวผมมีตายให้ครับ
เอาควันใส่ผมเลยไหม <laughs> มาทายผมก็ได้
ดูครับดูการ
ได้บ่ล่ะ
ได้
ได้อยู่วะเนาะ
ได้อยู่ครับ โอเค ซิกเลต <laughs> นั่นครับ
นี่ครับ นี่ครับอยู่ใกล้จุดเดิมแล้วเดี๋ยวก็มาเกาะนะครับถ้าเกิดไม่มีใครมา เอามันไปนะครับมันน่าจะอยู่นะครับรังนี้นะครับมันยังไม่แก่มากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลุ้นหัวน้ำกันนะครับเผื่อได้อีกนะครับไปครับ นี่ครับก้อนหัวน้ำครับอาจจะทรงไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่ามันมีกิ่งไผ่พาดนะครับแต่ว่าหนักนะครับ หนักเลยนะครับอันนั้นก็โดนหนักเลย
<laughs> หนักเลยครับ หนักเลยครับ
<laughs> จมูกครับโดนจมูกครับ หูครับนี่ครับหูตึงๆบวมๆขึ้นมาแล้วครับผมนี่ได้ตรงคิ้วนะครับ ได้คนละหลายแม่ครับรังนี้ครับสุดยอดไปเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเอาอีกรังครับโอ้จะได้ไปต่อครับ รังนั้นไม่ใช่หลุดล่วงพื้นแล้วมั้งครับไปครับ มาอีกหนึ่งกอตรงนี้ครับก็มีรังอยู่นี้พี่น้องครับ เดี๋ยวออกมานะครับก็โดนต่อยกันเยอะเลยนะครับ มิมดุชิบหายเลยพานต้นโดนทั้งหูทั้งจมูกนะครับ ตอนนี้กำลังโด่งเลยครับดั้งนะครับ เดี๋ยวลุ้นรังนี้ครับจะโดนอีกกี่แม่ครับต้นร้อยแม่ครับพี่น้องครับ หาจริงๆ เอาออกมาแล้วครับพี่น้องครับรังนี้บอกเลยว่าหัวน้ำสุดยอดมากไม่ปิดตานะครับแต่ว่า
หนักมากครับ
หนักเลยนะครับ ตัวนี้ แทบจะยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวจุดควันให้พานต้นก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าจมูกแกอีกนะครับ
<laughs>
ดูจมูกแดงๆโด่งๆนะครับ
ไม่ต้องไปเสริมยากครับ
อ่ะโอเคเขย่าตัวออกเลยครับ เอาแนวนี่แม่แนวนี่แม่ ป๊าด งามงามครับพี่น้องครับดูครับ น้ำในรัง ในรวงนะครับ ระยิบระยับปานอำพัน เม็ดมณีมรกต สุดยอดลีพี่น้องน้ำโอ้สีออกใสๆครับ
งามแท้ๆครับ
เป็นตะแซบงามคักๆครับ
ตัวอ่อนก็งามครับ
โอ้งามครับงามงามได้อีกห่างแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับพี่น้องครับไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ครับถือตอดหลายแม่
<laughs>
เบิ่งจมูกเพื่อนโลดครับ <laughs> โด่งขนาดหูกระแดง <laughs> ไปครับ เรามาเจอมิ้มตรงนี้รังเล็กๆนะครับแต่ว่ามันต้องข้ามคลองครับ คอยดูครับพี่น้องครับเราอาจจะได้เห็นช็อตเด็ด <laughs> เฮ้ย เกียบ อยู่นี่ครับรังเล็กๆบนนี้นะครับพอได้แถมครับพี่น้องครับ จัดไปครับ ได้มาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ซิกซิก ซิก ซิก โอ้ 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 หมุนแรงชิดตกเลยเว้ย งามครับพี่น้องครับพรานต้นบอกว่าขอรังไปด้วยนะครับมันอ่อนนะครับตรงกลางอาจจะเป็นวง แต่ก็ถือว่าอ่อนครับหัวน้ำก็ พอได้แถมให้ลูกค้านะครับ นี่ แจมอยู่ เขาก็จะเฝ้าตัดเด้อ เขาสิโดดขามของอยู่ดิโดดบ่ได้หางมิมรุดมือนี่ครับ งามอยู่ครับ ใสๆเลยครับก้อนหัวน้ำน่ากัดมากนะครับ เดี๋ยวไปอีกนะครับพี่น้องครับไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ครบ100แม่ไม่หยุดนะครับ จมูกเป็นไงบ้างครับ บวมครับปูเป็นเฉินหลงแล้วนะครับ ไปครับพี่น้องครับ รอมาอีกครับ มาเจออยู่ในกอไผ่สีสุกนี่นะครับสีกันแล้วมีความสุขนะครับกอไผ่รังเล็กๆในนั้นนะครับ โอ้น่าจะมีหัวน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวจัดออกมาเลยครับไม่เสียเวลาครับจัดไปพี่น้อง ได้มาแล้วครับโอ้งามครับพี่น้องครับ จัดว่างาม นางฟ้าเลยครับรังนี้ครับ รังนี้อาจจะต้องขอรังไปด้วยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่อนงามเลย โอ้หัวน้ำไม่ปิดตาครับ แต่ว่า เต็มครับนั่นครับ ดูสะท้อนกับแสงครับ โอ้โห อำพันเม็ดงาม เล็กๆแต่แจ่มครับ โอ้คัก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  ลุยไปอีกครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆครับวันนี้นะครับสวยครับเลาะมาเรื่อยๆเช่นเคยครับพี่น้องครับเข้าสู่ภาคบ่ายแล้วนะครับ ก็มาเจอรังเล็กๆบนนี้นะครับโอ้สวยจุ้มกุ้มอยู่ครับ พอได้ตื่มกันครับพี่น้องครับ น้อยๆแน่ๆก็เอานะครับ <laughs> เดี๋ยวพรานต้นจัดนะครับนี่มาเต็มสูบครับ <laughs> เพราะว่า
ต้องใส่หมวกครับ
จมูก ปูไปแล้วครับ ทั้งหูทั้งจมูก
จมูกน่ารัก
ลงมาแล้วครับพี่น้องครับหัวน้ำก็โอ้โหเห็นฝั่งนี้นะครับ งามคักครับไหนกลับฝั่งนู้นมาดิครับ หัวน้ำพิการครับ พอได้แถมครับมีอยู่นะปิดตานะครับฝั่งนี้นะครับ มันน่าจะติดกิ่งไผ่นะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ ไปครับ ดูว่าจะได้อีกไหม มาอีกกอครับพี่น้องครับ ก็มีรังเล็กๆบนนู้นนะครับ พอได้ตื่มกันครับ ก็จัดไปเหมือนเดิมครับน้อยๆแน่ๆเอาหมดนะครับ ลงมาแล้วครับพี่น้องครับ ก็เล็กๆนะครับ ก้อนมันฉีกหน่อย ก็เอาชายรัง ปิดไว้แล้วนะครับ น้ำผึ้งไม่ไหลออกครับ เล็กๆ พอได้แถมให้ลูกค้านะครับ ไปต่อนะครับ ตอนนี้พรานต้นพาผมมาเดินป่ากว้างครับพี่น้องครับ มาเจอหนึ่งรังเล็กๆ บนกอไผ่นี่นะครับ หัวน้ำดูจะสวดจุ้มกุ้มอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเอาลงมาเลยนะครับ เล็กๆก็เอาเลยครับ พอได้ตื่มกันอย่างที่บอกครับพี่น้องครับ เล็กๆหลายอันมันก็ได้เยอะแล้วนะครับ
เอ้ย
มาแล้วครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ มาแล้ว
แล้วรถซื้อของเก่า
มาแล้วรถซื้อของเก่า อุ้ย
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 เสียไปแล้ว
เสียบไปแล้วเลยครับ อุ้ยปะ โอ้ได้อยู่ครับ เอาชายล่างปะไว้นะครับ ถ้าเกิดมันแตกนะครับ
นี่ครับ
โอ้โต หัวน้ำพอได้อยู่ครับนั่นครับเห็นบ่ครับ งามอยู่ก้อนน้อย พันต้นบอกเอาห้างพร้อมด้วยครับ ไปครับ ไปต่อครับพี่น้องครับ นี่ครับ น้ำก็วู้พอได้อยู่นะครับ อาจจะก้อนไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าโอ้โหเป็นอำพันเลยครับนั่นนะครับ บ่ายแก่แล้วพี่น้องครับ อยากจะบอกว่า ร้อนสุดๆร้อนตับแลบ มีหนึ่งรังอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวออกมาดูนะครับ รังนั้นผมทำหลุดมือ <laughs> อยากจะร้องไห้ โอ้ ออกมาแล้วครับรังเล็กรังน้อยแต่น้ำ เลาะมาร้อนๆครับพี่น้องครับ มาเจอหนึ่งรังเบ้อเร่ออยู่ในนี้ครับ พรานต้นบอกว่า หัวน้ำปิดไม่มิดเลยครับ แต่ดุมาก เดี๋ยวดูกันนะครับ รังใหญ่เลย สวยงามอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้หัวน้ำทรงไม่อุ่มเท่าไหร่นะครับเนี่ย เอาออกมาแล้วครับพี่น้องครับได้รังใหญ่อีกหนึ่งรังนะครับ สวยงามครับก้อนหัวน้ำก็จัดว่างามอยู่นะครับ แหม่ต้องตัดกันสองคน ไปต่อนะครับได้อีกรังแล้ววันนี้โอ้ดูครับ สวดจุ้มกุ้มครับพี่น้องครับ
เฮ้ย
เฮ้จะเอาอีกแล้วนะครับ <laughs> ต้นร้อยแม่ <laughs> ไปครับ พามาดูรังนี้ครับพี่น้องครับ ที่ผมเคยมาตัดไว้นะครับ น่าจะ10 กว่าวัน หรือเปล่าโอ้โห ดุชิบหาย <laughs> โอ้โห โอ้ พุ่งใส่เลยครับพี่น้องครับ โอ้อะไรจะขนาดนั้นครับเนี่ย เรื่องจริงเลยนะครับ โอ้โหดูครับดูครับ ดูมันพุ่งใส่พานต้นนะครับ โอ้โหมันพุ่งใส่ผมเลยครับ มันแค้นหรือเปล่าเฮ้ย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 เอาจริงว่ะ โอ้
โอ้มีน้ำครับ ไฟไม่มือไฟลอกมือ
โหดุนะครับเนี่ย วิ่งใส่ผมเลยอะ
นี่ครับ
ดูนี่หัวน้ำรอบสองครับดูครับ เครือที่ผมมัดไว้นะครับเดี๋ยวเรามัดไว้อีกครับเอารอบสามกันครับพี่น้องครับโอ้ได้นิดหน่อย พอเอาหรือเปล่าพันต้น
ไม่เอาก็ได้ครับ รออีกสักอาทิตย์ หรือก็เรียกไงครับแค่เตะครับ
นี่ครับพี่น้อง ก้อนหัวน้ำรอบสองนะครับ พันต้นก็เต้นรถแห่เลยเกินนะครับ มีน้ำนิดหน่อยนะครับนี่ครับนี่ เครือที่ผมมัดไว้นะครับนี่ครับ โอ้แต่มันดุครับมันจะต่อยผม <laughs> มันคงจำผมได้หรือเปล่า นี่ครับมีน้ำนะครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับนั่นครับ โอ้หัวน้ำรอบสองครับมีมือสองนะครับ ก็อยู่นะครับแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะครับมัน ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะครับให้มันสวดๆอุ้มๆแล้วค่อยมาเอาครับพี่น้องครับ ไปครับ มาเจอมิ้มอีกรังในกอไผ่กอนี้อยู่ลึกเลยนะครับพรานต้นบอกเอานะครับ ดูเอาพี่น้องครับตอนนี้พรานต้นกำลังจกมิ้มในกอไผ่ครับ โคตรลึกเลยนะครับ ใครเห็นแล้วก็อย่าได้ต่อราคาเลยนะครับ <laughs>
ไม่ไผ่มีพอ
เอายากจริงๆครับ นี่ครับ เห็นแต่ดากครับ
เป็นจะได้
มิ้มอยู่ข้างในนู่นนะครับก้อนสวยมากนะครับเดี๋ยวให้พรานต้นเอาออกมาแบบแจ่มๆนะครับ สวยๆเด้อ อยู่ลึกมากนะครับนู่นเลยนะครับ
กลางกอเลยครับ
สุดยอดครับ เผาดีไหมครับเอายาก
ไม่ดีครับ
เอาต่อยครับ เอา
หนี
หนีบ
วันนี้พ้นเลย
ไม้หนีบ ดูนะครับ เดี๋ยวรอดูครับหัวน้ำครับสวยแจ่มมากครับมาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้ว
มาแล้วรถซื้อของเขา
มาแล้วซื้อของเขา โอ้
บักใหญ่เลยครับบักใหญ่เลยครับ
โหบักใหญ่บักใหญ่มันสิตอดผมไปแล้วครับ
โอ้ต่อครับโอ้หนักแท้
ตอดโอ้ รอบแรงพี่น้อง ห้างแล้วครับ แต่หัวน้ำนี่ป๊า ด โอ้คัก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  โอ้สุดยอดเลยครับดูครับ
สุดยอด
ปอโตหุ่นครับพี่น้อง ทำแขนใหญ่คือของผมวะ <laughs> ใหญ่คือแขน โอ้ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วพี่น้องครับ
กี่โมงครับ
น่าจะสัก 46:30 น.เราก็จะเริ่มเลาะกลับบ้านแล้วพี่น้องครับเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอานะครับ ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่บ้านนู่นเลยนะครับ ไปครับ มาเจอรังเล็กๆอยู่บนนี้ครับมีรอยคนมาถางแล้วครับแต่ว่าเขาไม่เอานะครับเขาคงคิดว่ามันไม่มีตัวนะครับ แต่หัวน้ำน่าจะมีครับเดี๋ยวพวกผมจะจัดเลยครับพี่น้องครับ มีคนถางไว้ให้ก็ดีครับ <laughs> ลงมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับโอ้สร้างแต่หัวน้ำเลยนะครับ นี่ไม่เอาก็เสร็จเราสิครับไปครับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเลาะกลับบ้านแล้วนะครับ อาจจะตัดไปนะครับถ้าเกิดไม่เจอมิ้มอีกนะครับไปครับ กลับมาบ้านแล้วนะครับพี่น้องครับก็มาสรุปผลงานนะครับ นี่ครับ มิ้มกับพานสุดหล่อหมาเหล็กในมากทั้งหูทั้งจมูกโดนหมดนะครับผมก็โดนคิ้วนะครับโดนมือโอ้สุดยอดนะครับนี่ครับมิ้มที่เราได้มาครับไม่รู้เท่าไหร่น่าจะ10 กว่าๆนะครับ ก็สวยงามอยู่นะครับได้ก้อนใหญ่ๆเล็กๆน้อยๆน้อยๆแน่ๆเอาหมดนะครับนี่ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับใครอยากพูดคุยกับพรานต้นก็แอดไปนะครับพรานต้น Facebook หนุ่มบ้านโคกก็เหมือนกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ